Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคทเช้าวันนี้แคทจะทำปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ ใส่บาตรนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเตรียมน้อยทำง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีลังซึ้งนะคะ และบางร้านอาหารก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะแคทจะมีปลาหมึกไข่นะคะ บ้างล้างให้สะอาดเลยนะคะ เอาก้านแข็งๆออกไปนะจ๊ะผักกาดขาว ส่วนเครื่องน้ำราดก็จะมีกระเทียมสับพริกขี้หนูสับรากผักชีสับใบขึ้นช่ายรสดี น้ำตาลทราย น้ำปลา เกลือ มะนาว ผักชีโรยหน้าจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ หลักๆก็มีแค่นี้นะจ๊ะ แคทจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รสดีนะคะ 1 ช้อนชา ดอดเกลือนะคะ ปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนชานะคะ แล้วก็เติมน้ำอุ่นนะจ๊ะ ถ้าทำสำหรับที่นิดเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องน้ำเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่าของแคทเผื่อของตัวเองด้วยนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้แคทก็คนนะคะ ใช้น้ำอุ่นคนคนคนให้ทุกอย่างละลายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แคทจะใส่พริกขี้หนูสับและกระเทียมสับนะคะ ชอบรสจัด ก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ โอเค เมื่อใส่ครบแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แบบนี้จ้า เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แคทก็จะเพิ่มความหอมด้วยการใส่รากผักชีสับลงไปนะคะ แบบนี้จ้า แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย น้ำปลานะคะ แคทก็จะใส่ 1 ทัพพีนะคะ หรือสัดส่วนนะคะ เท่ากับ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ สัดส่วนของน้ำปลาจะเท่ากับน้ำมะนาวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ บีบเสร็จแล้วแล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ แคทก็จะเอาใบขึ้นช่ายนะคะ หั่นนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็มาคลุกเบาๆนะคะ แบบนี้นะจ๊ะ วางไว้ก่อนนะคะ น้ำยำเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งไฟนะคะ ดอดเกลือ 1 ช้อนชาจ้ะ แล้วก็ลวกผักกาดขาวนะคะ ถ้าใครไม่มีผักกาดขาวสามารถใช้กะหล่ำก็ได้นะคะ กะหล่ำซอยนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อลวกดีแล้วนะคะ แคทก็จะยกพักไว้นะคะ สะเด็ดพักไว้นะคะ สะเด็ดน้ำพักไว้ แล้วหลังจากนั้นแคทก็จะเอาปลาหมึกที่บ้างแล้วนะคะ ลงไปนะคะ ลวกนะคะ แล้วก็ ค่อยๆวางปลาหมึกไข่ลงไปนะคะ แล้วเขารอให้เขาเด้งแล้วก็สุกนะคะ แบบนี้จริงๆมันสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ ว่ามันเด้งแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำเสร็จนะคะ เราก็มาจัดวางไว้แบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้แคทก็จะเอาน้ำยำนะคะ มาราดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะโรยนะคะ กระเทียมฝานนะคะ แล้วก็ผักชีสักนิดนึงนะคะ ต่อขั้นตอนนี้อาจจะลำบากเพราะว่ามือเดียวนะคะ ถ่ายคลิปด้วยนะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเผื่อใครอยากจะเอาไปเวฟต่อ เอาไปเข้าไมโครเวฟต่อนะคะ เพื่อให้พริกมันสลดนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าแคทชอบแบบนี้นะคะ พริกมันดูสดเด้งดีนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่บาตรเช้านี้เซตนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วกดไลค์ กดแชร์แคทนะคะ รวมถึงคนที่มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ มีเงินไหลมาเทมาจ้า บ๊ายบายค่ะ